ขี้เต็มบ้านเลยใครขี้เต็มบ้านเลย มูเลอร์ขี้เต็มบ้านเลย ขี้มูเลอร์ ขี้มูเลอร์แล้วขี้มูเลอร์ จะไปอยู่บ้านพักตากอากาศใช่ไหมจะไปเที่ยวใช่ไหม จะไปเที่ยวใช่ไหมเราอะ
Nej. Skal du lige ind og kigge?
กรงนกไปบ้านน้องชายลุงนะจ๊ะ มูเลอร์อยู่ในรถนะคะ มูเลอร์อยู่ในรถทุกคน V5 เรามีกรงเล็กๆนะคะมูเลอร์จะอยู่ในกรงนี้ เอาไปบ้านน้องชาย มูเลอร์ มูเลอร์ มูเลอร์เย่เย่เย่ มูเลอร์ Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? มูเลอร์จะไปบ้านอานะคะน้องชายลุงเนาะฝากเลี้ยงจ้า เอาไปฝากเขาเลี้ยงช่วงที่เรา ไปเที่ยวนะคะช่วงที่เราไปเมืองไทยนะคะ ด้านหลังนู้นเขียวๆนั่นก็คือกรงเขานะคะ ขนกรงเล็กกรงใหญ่ไปด้วยนะคะ
เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้นะคะเนาะมูเลอร์เป็นนกสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะของป้าโมนาเนาะ ก็มีประวัติการเลี้ยงดูและความเป็นอยู่ของเรามา10 กว่าปีแล้วนะคะตั้งแต่ป้าโมนามาอยู่ที่เดนมาร์ก นกตัวนี้เป็นนกที่ป้าโมนาได้รับมรดกจาก สามีเก่านะคะที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนาะ ประวัติมีอีกมากมายนะคะคนไหนถ้าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ ปีเริ่มต้นที่ป้าโมนาทำช่อง YouTube นะคะ ความเป็นมาของมูเลอร์นี่ไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ กว่าจะผ่านกันมาได้ถึงวันนี้ความผูกพันของเราก็มี ซึ่งกันและกันนะคะเนาะ เราก็เห็นความอ่อนโยนหรือว่าเห็นความสนุกสนานของเขาไป เขาก็คือสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งที่ แทนความคิดถึงแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งที่ทำให้เรา มีสีสันหรือว่าได้พูดได้คุยอยู่ในบ้านนะคะ บางครั้งพูดกับสามีก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเราก็พูดกับนกนี่แหละเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรเรา เราจึงรู้เรื่องนกนะคะ เพราะว่านกไม่ได้ตอบโต้นะคะ พอมีเขามันก็จะได้มีเสียง ในบ้านนะคะเสียงทักทายเราเสียงบอกหลับฝันดีเรา หรือว่าเสียง ขอกินอาหารหน่อย Værsgo Værsgo นะคะ Godmorgen ก็คือทักทายยามเช้า Godnat หลับฝันดีนะคะของภาษาเดนมาร์กเนาะ ก็มีสีสันเป็นที่นกพูดได้นะคะเนาะพูดได้กินเก่งนะคะ อาหารของเขากระสอบหนึ่งก็กระสอบละประมาณ400กว่าโครนนะคะ ก็คือประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่กินได้เกือบครึ่งปีนะคะ กินเก่งแต่กินได้เกือบครึ่งปี แต่เขาก็นกตัวแค่นี้เนาะ จะกินอะไรมากมายนะคะ มีกำลังไหวก็เลี้ยงกันไป ดูแลกันไป นกนี่อายุยืนยาวนานนะคะ เขาอายุถึงประมาณ 60-80 ปีนะคะ เจ้านกสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นนกแก้ว นกแก้วสีเทาหางแดงสายพันธุ์แอฟริกันเกย์จ้า อายุตอนนี้ก็ประมาณ 25 ปีแล้วค่ะ ตามปีพ.ศ.คริสตศักราชเลยนะคะ 25 ปีค่ะ เป็นสมบัติที่เราเป็นตัวแทนของอดีตสามีนะคะ เราก็เอามาเลี้ยงดูจนกว่า เราจะเลี้ยงเขาไม่ไหว หรือว่าเขาไม่อยู่กับเรา ก็ต่างคนต่างเดินนะคะ เราเลี้ยงอะไรเราก็รักอย่างนั้น คนไหนเลี้ยงแมวก็รักแมว คนไหนเลี้ยงหมาก็รักหมา เราเลี้ยงนกเราก็รักนก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ สัตว์เลี้ยงแสนรักที่ป้าโมนามีจ้า ขอบคุณจ้า วันนี้จะไปอยู่บ้านอานะคะ ป้าโมนาจะไปเที่ยวไทยจ้า